สวัสดีค่ะทุกๆคนอ่ามาพบกับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะอ่าวันนี้นะคะเราจะขอมาเปิดพลังงานของพวกคุณกันบ้างดีกว่านะคะ กับหัวข้อที่ว่าบุญกุศลนะคะที่คุณเนี่ยเคยอุทิศให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ดวงวิญญาณที่มีกรรมเเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยนะคะออตอนนี้เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นนะคะได้รับผลบุญที่คุณอุทิศให้เขาบ้างแล้วหรือยังนะคะแล้วก็ควรที่จะอุทิศยังไงทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิดขออนุญาตนะคะ เปิดพลังงานดวงชะตาของพวกคุณกันนะคะ ก็สำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะอ่ะเราเราเดี๋ยวเราจะลองมาฟังเป็นแนวทางแล้วกันนะคะโอเคมีไพ่ทั้งหมดนะคะสามกองสามสำรับให้เพื่อนๆได้เลือกกันเช่นเคยนะคะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดนะคะกองที่หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ โอเคอาถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองค่ะไปแม่หมอต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าทำหัวข้อนี้นะคะแม่หมอขนลุกมากๆเลยค่ะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำหรับแรกนะเรามาดูกันเลยนะคะ บุญกุศลที่คุณเนี่ยนะคะทำให้เนาะทำให้เจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะหรือ ดวงพลังงานนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับเราอะไรเงี้ยพวกเขาได้รับบ้างไหมนะที่มีกรรมมีอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ โอเคอ่ะแม่หมอต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขาได้รับนะคะ เขาเขาว่าค่อนข้างได้รับแม่แม่หมอว่าคนกองนะคุณน่ะ คุณน่ะค่อนข้างจะอุทิศบ่อยนะแล้วก็อุทิศเยอะอุทิศเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ในในบางคนเนี่ยนะคะมีเซนส์มีสัมผัสด้วยนะคือสามารถสัมผัสกับกับพวกเขาเหล่านั้นได้เออจริงๆไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะพวกเขานะกับกับสิ่งอื่นๆน่ะที่ที่มองไม่เห็นที่คนแบบคนปกติอะค่ะคนทั่วๆไปไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอะไรเงี้ยคุณนะจะจะมีเอ่อมีมีความพิเศษตรงนี้นะสามารถสัมผัสสามารถแบบมีความรับรู้อะไรได้ก็ตามแต่นะคะเออจะจะจะสัมผัสได้อย่างเช่นเออขนลุกอะไรเงี้ยขนลุกขนพองแล้วก็อุ๊ยรู้สึกหนาวขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะแม่แม่หมอว่าคนกองเนี่ยส่วนใหญ่จะสัมผัสได้ถ้าเกิดมีอะไรบางอย่างพลังงานอะไรเข้ามาเงี้ย แม่หมอว่าเขาได้รับนะคะแล้ว เอ่อเขาเนี่ยเขาคือเขาแม่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขา เอ่อเขาเขาได้มากพอจนที่แบบว่าเขาก็จะไปแล้วแหละไปไปในภพภูมิไปในที่ของเขาว่าไปไปในที่ที่เขาควรจะไปแล้วอะไรประมาณแบบนี้นะคะนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะถ้าคุณทำบ่อยๆทำเยอะแล้วเนี่ยก็ดีเลยค่ะยิ่งยิ่งต้องทำทำต่อไปเรื่อยๆนะเออยิ่งต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะถึงถึงเขาจะ ถึงจะมีเจ้ากรรมนายเวรหรือมีพลังงานบางบางพลังงานที่เขาคือได้พอละเออได้พอแล้วเขาก็ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณก็ยังต้องหมั่นทำเรื่อยๆนะเพื่อเพื่อที่จะเสริมพลังงานแล้วก็บารมีให้แก่ตัวคุณเองนะคะเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเขาได้รับนะคะได้รับค่ะแล้วเขาก็กำลังจะไปยังเอ่อยังที่ที่เขาควรไปและอะไรแบบนี้ค่ะโอเคอ่า พลังงานเนี่ยที่แม่หมอเห็นน่ะ เออแล้วแล้วแล้วที่คุณอุทิศให้เขานะเหมือนกับว่ามันก็ช่วยเสริมด้วยนะช่วยเสริมให้เขาว่าไปสู่ภพภูมิที่ค่อนข้างดีขึ้นด้วยนะเออดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ ก็เลยต้องสรุปเลยว่าเขาได้รับนะคะได้รับค่ะโอเคมาอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะป้าย อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะสำหรับนี้นะสำหรับที่สองนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่า ที่คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่พวกเขาเหล่านั้นไปนะคะพวกเขาได้รับ เอ่อกันบ้างแล้วหรือยังโอเคอ่ะต้องขอบอกเลยนะคะสำหรับคนกองนี้ได้รับนะคะเขาได้ได้รับแน่นอนค่ะเออดีแล้วค่ะแม่แม่หมอว่าคนคนกองนี้นะคะส่วนใหญ่อ่ะเออคุณจะอุทิศเขาในในแนวแบบว่าสวดมนต์อะไรแบบนี้เออสวดมนต์ไหว้พระเวลาที่คุณสวดมนต์อะไรเงี้ยคุณก็จะอุทิศแผ่ไปให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วมันก็แล้วเราถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ดีนะการ การอุทิศโดยการสวดมนต์หรือการไหว้พระอะไรอย่างนี้นะคะจะค่อนข้างแบบ พลังงานจะค่อนข้างดีอะไรเงี้ยเออจะจะเป็นการอุทิศที่แบบว่าค่อนข้างเออเขาเรียกว่าอะไรอะ ค่อนข้างแบบแรงเหรอแรงเหรอใช้ใช้คำพูดแบบนี้ถูกไหมค่อนข้างแรงค่อนข้างแบบ เป็นเป็นกุศลที่ใหญ่อะไรแบบนี้มันเป็นเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่และแข็งแรงอะไรแบบนี้การที่จะส่งผ่านไปให้เขานะคะการสวดมนต์แล้วแล้วเวลาไหว้พระแล้วคุณอุทิศให้เขาก็ถือว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะถ้าคุณเอ่ออุทิศโดยลักษณะนี้นะอุทิศแบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าถึงค่ะถึงแล้วคุณจะต้องทำเรื่อยๆนะคะคุณจะต้องทำเรื่อยๆนะเพราะว่า เอ่อพลังงานดวงเนี่ยที่เป็นมีความเกี่ยวข้องมีกรรมร่วมกับคุณนะคะเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเขาก็คือเอ่อยังถึงถึงแม้เขาจะได้รับนะเขาจะได้รับนะคะแต่ว่าเขาก็ยังเหมือนกับว่ายัง ยังยังไม่ให้อภัยคุณแบบเต็มที่หรือว่าหรือว่าไปไปในภพภูมิของเขาแบบเต็มที่ยังคงจ้องยังคงจ้องมองคุณอยู่นะคะถ้าวันไหนอะไรเงี้ยที่คุณแบบ เอ่อบุญกุศลหมดหรือว่าทำน้อยลงอะไรแบบนี้นะมันมันก็จะทำให้เขาเนี่ยนะคะเอ่อโกรธได้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณทำแล้วคุณจะต้องหมั่นทำเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะเออแล้วแล้วมันก็จะช่วยนอกจากนี้มันจะช่วยส่งเสริมให้ เอ่อให้ตัวคุณเองอ่ะพลังงานของตัวคุณเองค่ะเข้มแข็งพลังงานเข้มแข็งมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะการที่คุณอุทิศให้เขานะคะมันก็จะทำให้เอ่อพลังงานของเขาเนี่ยนะคะเจ้ากรรมนายเวรหรือพลังงานลึกลับที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณนะเหมือนกับว่าทำให้พวกเขาเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกอะไรมีมีกำลังเหรอเออมีกำลังมีพลังมีแรงบุญอะไรเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรไปอีกนะคะก็เอ่อถือว่าดีแล้วค่ะมาถูกทางและการทำบุญเอ่อการอุทิศโดยการสวดมนต์การไหว้พระอะไรแบบนี้นะคะมันมันส่งไปถึงเขาแล้วค่ะแล้วมันก็ทำให้พลังงานในตัวเอ่อพลังงานในตัวเขาแรงแรงขึ้นแล้วคุณอย่าหยุดนะถ้าทำแล้วก็คือต้องทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะโอเคก็ต้องขอสรุปเลยนะคะว่าคนกองเนี่ยเขาก็ได้รับค่ะได้รับแล้วแหละที่คุณเนี่ยนะคะอุทิศคอยอุทิศอะไรเอ่อสวดมนต์ไหว้พระแล้วอุทิศให้เขาเขาได้รับค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามเลยค่ะไป อ่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะสำหรับนี้นะสำหรับที่สามมาดูกันเลยอ่า อ่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะแม่หมอจะขอแนะนำนิดนึงเอ่อบุญกุศลนะคะที่คุณน่ะอุทิศไปให้เขาแม่หมอว่ายังไม่พอนะ ยังไม่พอนะคะคุณน่ะจะต้องหมั่นเอ่อหมั่นทำบุญแล้วก็หมั่นอุทิศไปให้เขามากกว่านี้นะ คือคนกองเนี้ยมันมันอาจจะมีมีมีกรรมหรือมีเจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวเนื่องกับความเอ่อเกี่ยวเนื่องกับพวกกามราคะอะไรเงี้ยค่ะอย่างเออพวกกับ เกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยความรักความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยค่ะเออคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะแม่หมอว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับ เอ่อเรื่องในเรื่องของความรักอะไรแบบเนี้ยเออ เออคุณอาจจะเคยทำให้ให้เขาผิดหวังอะไรแบบนี้มาก่อนก็เป็นได้เคยหลอกเคยอะไรเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ว่าไปในอดีตอะไรเงี้ย เอ่อแล้วแม่หมอจะบอกว่าค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงมากๆแล้วเขาก็ อันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้แม่หมอก็คืออ่านจากจากพลังงานจากสิ่งที่แม่หมอเห็นตามไพ่แล้วก็สิ่งที่แม่หมอรู้สึกนะคะตามเซนส์เลยนะ คือเขาอ่ะ คือเป็นเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแรงแรงมากๆนะคะคนกองเนี่ยแล้วเขาคือเหมือนไม่ยอมอ่ะไม่ยอมปล่อยแล้วก็คือยังมองยังคอยยังโกรธคุณอยู่อ่ะเออพูดง่ายๆยังโกรธแล้วก็ยากที่จะให้อภัยนะคะนะเออมันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความรักอะไรเงี้ยการที่คุณทำให้เขาเคยทำให้เขาผิดหวังในอดีตหลอกลวงเขาอะไรต่างๆเนี่ยก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองเนี่ยแม่หมอต้องบอกเลยคุณต้องหมั่นทำเยอะๆเลยค่ะเยอะๆแล้วก็ไม่ค่อยทำด้วยนะคนคนกองเนี่ยคนกองที่สามคุณไม่ค่อยทำบุญแล้วไม่ค่อยอุทิศให้เขาเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะ แม่หมอขอแนะนำเลยให้คุณนะคะทำทำเยอะๆอุทิศไปให้เขาเยอะๆนะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้รับเลยนะในบางคนยังไม่ได้รับหรือรับก็คือยังยังรับไม่พอเลยอ่ะเออกับสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นยังโกรธคุณอยู่อ่ะแม่หมอแนะนำนิดนึงถ้าคุณทำนะขอให้คุณทำและอุทิศให้เขาไปอย่างเดียวเลยให้ให้นึกให้นึกถึงเขาไป ไปอย่างเดียวเลยเออเนี่ยแหละใครก็ตามแต่ที่มีกรรมเกี่ยวข้องกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เราเคยทำไม่ดีเขาไว้ให้ให้ระลึกนึกถึงอธิษฐานแล้วก็อุทิศให้พลังงานเหล่านี้ไปอย่างเดียวเลยให้เขานะคะได้รับบุญรับอะไรเต็มๆอย่างนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะให้เขาแบบเออให้อภัยเราอโหสิกรรมให้เรานะอะไรแบบนี้ก็พูดไปอธิษฐานไปนะคะเนี่ยจะขอสรุปเลยนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะเขานะคะยังไม่ค่อยได้รับบุญกุศลจากคุณสักเท่าไหร่เลยให้คุณหมั่นทำนะคะหมั่นทำเยอะๆไปให้เขาค่ะประมาณนี้ค่ะ